สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ คือผมเจอปัญหานะครับ หนูนะครับ หนูมันมา วนเวียนแถวรถนะครับ ผมเลยใส่ การไล่หนูจากรถโดยการใส่ลูกเหม็นนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเอาติดไว้ยังซี่เอานะครับ ใส่ลูกเหม็นซอยนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ คันนี้ก็ลูกเหม็นมัดไว้ยังซี่เลยนะครับ ใต้ท้องรถก็ติดนะครับ พี่น้อง ใต้ท้องรถนี่ ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้อีกตัวนึงนะครับ อันนี้ของรถกระบะนะครับ ปัญหาคือยามเมื่อคืนครับ คือมันมาเข้าคันนี้ของผมนะครับ มันมาเข้ารถผมคันนี้นะครับ มันยังไม่ทันได้เข้ารถเก๋งนะครับ ที่มันมากัดนะครับ พี่น้องเบิ้งดิ มันเล่นผมมาใส่จนนั้น liner ผมแตกนะครับ แตกขาดเลยนะครับ ส่วนคันของรถเก๋งนี่ผมก็เอาอยู่ท้ายผมก็ติดไว้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องเห็นบ่เห็นปมมันนะครับ ปมด่างเขียวนะครับ ผมมัดไว้ซื้อหันนะครับ ต้องป้องกันครับ โอ้บ่ไหวครับคันบ่ป้องกันนะครับ อันตรายนะครับ ป้องกันหนูเข้ารถ นี่นะครับ พี่น้อง มึนขนาดนะครับ หนูโอ้ยมึนกระหลินนะครับ ผมเลยยอมมันนะครับ ว่าป้าน มันจะไหนมามึนครับมึนแน่ตายมันแท้นะครับ หนู นะครับ คือรถผมเนาะ คือคันเนี่ยผมหายห่วงนะครับ เพราะว่า ผมอุดช่องที่หนูมันจะเข้ารถได้นึงคือช่อง ลิ้นตู้แอร์นะครับ ลิ้นหน้าตู้แอร์ผมปิดนะครับ หนูบ่สามารถเข้าในห้องเก๋งรถผมได้นะครับ แล้วก็ตรงด้านท้ายนะครับ ที่เป็นตรงระบายอากาศตรงหลังแคปนะครับสองจุดตรงนั้นผมก็อุดเรียบร้อยนะครับ ใส่สังกะสีอุดนะครับ คือหมดปัญหาว่าหนูสิเข้าในตัวรถผมได้นะครับ ปัญหาคือมันมีแค่ว่า มันคือสิไต่ย่านมันกัดสายไฟนะครับย่านมันกัดสายไฟรถผมเลยใส่วิธี ตัวนี้นะครับ พี่น้องเอาแบบบ้านๆนะครับ มึนครับ นี่เบิ้งผมพาเบิ้งนะครับ เพราะว่ารอบๆนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ผมทำความสะอาดจนแปลนเบิดพี่น้องนะครับ บ่ให้มี อาหารหรือว่าอันใดที่ซุ่มเสี่ยงต่อหนูที่มากินได้นะครับปานนั้นมันยังมานะครับ ผมยอมรับว่ามันมึนเติบนะครับ อันนี้ผมวางยาดักไว้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเม็ดยานะครับ พี่น้อง นี่เม็ดยาเบื่อมันเลยนะครับ บ่ไหวแล้วนะครับ กับหนู มันจะมากัดอยู่รถคันนี้นะครับ ทุกช่วง6 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ช่วงเวลา6 ทุ่มมันสิมานะครับมึนขนาดเลยนะครับ ผมต้องตื่นมาช่วง6 ทุ่มตลอดนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงมันมากัดอยู่รถคันนี้นะครับ เนี่ย ที่มันกัดผมรู้ผมเห็นแล้วนะครับ นี่มันพยายามที่เข้าตรงช่องระบายตรงนี้ของรถกระบะนะครับ พอดีช่องนี้ผมก็อุดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีแก้ตอนได้ยินเสียงคือว่าผมก็แค่มาสตาร์ทรถนะครับสตาร์ทรถทั้งสองคันนี่แหละนะครับ สตาร์ทรถทิมไประยะนะครับให้ควันไอเสียมัน อบเอามันอยู่ในนี้นะครับ อบเอาในนี้แล้วเราก็ดับนะครับพอมันฮ้อนได้สักพักเครื่องยนต์ฮ้อนนะครับเครื่องยนต์สองคันฮ้อนแล้วผมจะดับนะครับ ก็อยู่ได้ครับบ่มีมานะครับ นี่แหละมึนครับหนูทางผมนะครับผม ถามผู้ใดก็ว่าโอ้ บ่เคยเจอจากเที่ยนะหนูสินายามนามึนว่า รถผมขับทุกวันนะครับสองคันนี่นะครับ ผมสลับกันขับนะครับ คือจังเมื่อนี้ขับคันนี้แล้วนะครับ มื้ออื่นผมก็จะขับคันนี้สลับกันไปนะครับเพราะว่าบ่ให้หนูได้มาเข้ามาใกล้นะครับแล้ววันนี้ยามมื้อเว็นนะครับ ยามมื้อเว็นก็จะเปิดประตูไว้ตลอดนะครับฝากระโปรงก็สิเปิดไว้อย่างซี่แหละพี่น้อง ปิดบ่ได้นะครับอันตรายนะครับ หนูแหง <laughs> โอ้ยอมพี่น้อง มีไผมีเทคนิคดีๆบ่นะครับ คือบ้านผมมันติดปัญหาที่ว่าผมบ่สามารถที่จะเอาแมวมาเลี้ยงได้นะครับเพราะว่าหมาผมมัน โหดนะครับเคยเอาแมวมาที่นึงมันกัดแมวตายเลยนะครับหมาผม มันหมาพานเนาะมันบ่ใครถือกันกับแมวนะครับ วันนี้ถ้าจะมาเลี้ยงไว้ปุ๊บเนี่ย สิปล่อยออกนอกบ่ได้หมาก็สิกัดจังซี่นะครับ ก็เลย ตัดปัญหาว่าโอ้คือสิเอาแมวมาเลี้ยงบ่ได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับโดยการ ป้องกันโดยการดักนะครับพื้นที่โดยรอบทำความสะอาดเบิดนะครับพี่น้อง แปลนเบิดนะครับ แต่มันมาได้ยังไงผมก็เงืดตาแตกคือกันนะครับ เพราะว่ามันก็อีกในนึงเนาะที่ผมสงสัยมันอาจจะอยู่แถวกอไผ่บ้านนะครับอยู่ทางข้างเนาะทางข้างบ้านผมมันมีกอไผ่บ้านอยู่กอนึงนะครับ ผมย่ำมันมาจากหันนะ ยามเมื่อคืนครับมันตั้งใจเพื่อซิมาเขารถนี่มันก็เมินเติบแล้วครับ <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้รับรู้นำกันนะครับนี่สำหรับผมผมก็เอาลูกเหม็นนะครับพี่น้องนี่นะครับ ลูกเหม็นนะครับใส่ไว้เลยนะครับรถสองคันนะครับ ใส่ลูกเหม็นดักไว้นะครับ คันนี้ก็ดักไว้ตรงนี้นะครับโอ้หมื่นเนาะพี่น้องไปเห็นนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ้งได้ อันนี้นำกันนะครับ นี่แหละตอนนี้คือผมเจอหนูเข้ารถนะครับ นี่แหละ เมื่อคืนของวันที่26บ่มานะครับเมื่อนี้วันที่27เนาะเมื่อคืนของวันที่26บ่มานะครับแต่วันที่25มานะครับหนู นี่แหละมันน่ายากปันใดนะครับ เอาครับแชร์พี่น้องได้เบิ้งได้รับรู้นำกันนะครับสำหรับผู้ใดที่เจอปัญหานะครับก็ลองเอาวิธีผมไปใส่นะครับกาวผมก็ติดนะครับพี่น้องนี่กาวผมซื้อมานะครับ กาวทั้งกาวทั้งวางยานะครับผมเอาทุกอย่างเลยนะครับ นี่ กาวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไป เอากาวออกนะครับแล้วก็นี่ผมวางไว้ใต้ล้อรถอยู่นะครับมันมืดแล้วนะครับผมถ่ายยามเมื่อแลงเอายามเมื่อคืนนะครับ มันก็สีเดียวก็เห็นนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ อ่ะรีวิวให้พี่น้องได้รับ เบิ่งนำกันส่ำนี้นะครับสำหรับแนวทางการป้องกันหนูของผมนะครับ ป้องกันหนูเข้ารถนะครับ ขนาดคนมานอนเฝ้านะครับ เมื่อก่อนผมนอนอยู่บ้านอีกหลังนึงนะครับ อันนี้ว่าจอดรถไว้นี่แล้วย่านหนูมามานอนเฝ้ามันยังมานะครับมึนมึนครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ